สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้ก็อยู่ในรายการ Mighty Goji อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป ห้า อันดับหนังและซีรีส์ที่เกี่ยวกับก็อดซิลล่าที่ผมชอบและดูบ่อยที่สุด โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ คำเตือนคลิปนี้มีสปอยหนังและซีรีส์ที่เกี่ยวกับก็อดซิลล่าต่างๆมากมาย ถ้าหากใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สนอะไรก็ดูต่อได้ อันดับที่ ห้า Godzilla Singular Point ปฐมบทวิบัติโลก เนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ก็อดซิลล่าและสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆ เช่นโลแดนหรือลาดอน ซาลังกา แองกิลัส คูมองกะ มันด้า ก็ได้ออกมาทำลายล้างเมืองญี่ปุ่นนะครับ โดยพวกพระเอกและนางเอกเนี่ยก็ต้องใช้หุ่นเจ็ตจากัวเพื่อไปกำราบพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะครับ แล้วก็ในตอนสุดท้ายหรือว่าตอนจบนะครับ เจ็ตจากัวก็ได้ขยายขนาดขึ้น แล้วก็ไปจัดการเจ้าก็อดซิลล่าอัลติมานะครับ ส่วนเหตุผลที่ผมชอบอนิเมะซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่ามันมีความเคารพต้นฉบับแล้วก็ดัดแปลงใหม่ผสมกันนะครับ ก็คือเอาสัตว์ประหลาดดั้งเดิมมาอย่างก็อดซิลล่าโลแดน แองกิลัส คูมองกะ หรือว่ากาบาร่านะครับ แต่ก็มาปรับเปลี่ยนให้ดูสมจริงขึ้นนะครับ อย่างเจ้าซาลังกานะ เขาก็เอามาจากเจ้ากาบาร่า แต่ก็เอามาทำให้ดูเหมือนลิงเหมือนไพรเมทมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อกลายเป็นซาลังกานะครับ อันดับที่สี่ Godzilla วี เอส Kong ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าองค์กรโมนาร์คก็ได้ไปลักพาตัวคองมาจากเกาะกะโหลกนะครับ แล้วก็ขนขึ้นเรือมาเพราะว่าจะให้คองนำพาไปสู่โลกใต้พิภพหรือว่า Hollow Earth นะครับ แต่ว่าเจ้าก็อตจิก็ได้มาขัดขวางปฏิบัติการนั้นก่อนนะครับ คองกับก็อดซิลล่าก็ได้เจอกันก็เลยได้เข้าต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดก็อดซิลล่าก็เป็นฝ่ายชนะ และคองกับก็อดซิลล่านะครับก็ต้องมาร่วมมือกันสู้กับเจ้าเมกะก็อดซิลล่านะครับ อันดับที่สาม ก็อดซิลล่า ปี สองพันสิบสี่ เนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ด็อกเตอร์เทนิซาวะและคนในองค์กรโมนาร์คคนอื่นๆ ก็ได้ไปเจอซากของเจ้าเดกอน ซึ่งเป็นไททันชนิดเดียวกับก็อดซิลล่านะครับ ที่ถูกเจ้ามูโตะพามฆ่าตาย ก็เอาไข่ของมันนะครับมาฟักไว้ในตัวของเดกอน หลังจากนั้นมูโตะทั้งสองตัวก็ได้ออกมาจากไข่นะครับ แล้วก็ได้ไปถล่มเมือง และพี่ก็อตจิหมีนะครับก็ได้โผล่มาตอนท้ายเรื่องแล้วก็จัดการเจ้ามูโตะทั้งสองตัวจนเดสสมอลเล่นะครับ อันดับที่สอง Godzilla King of the Monster ราชันแห่งสัตว์ประหลาด โดยในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าอารันโจนาที่เป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะครับ ก็ได้ไปปลุกเจ้าคิงกิดอร่ามาจากการหลับไหลมานาน และมันก็ได้อาละวาด แล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า แต่ในยกแรกมันก็ได้บินหนีไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็ได้เรียกรวมพลสัตว์ประหลาดจากทั่วโลก เพื่อให้มาจัดการเจ้าก็อดซิลล่านะครับ แต่เจ้าก็อดซิลล่าก็ได้พลังจากมอธราและได้กลายเป็นเทอร์โมนิวเคลียร์ก็อดซิลล่าหรือเบอร์นิ่งก็อดซิลล่าแล้วก็ได้จัดการเจ้าคิงกิดอร่าไปได้ในที่สุด และมันก็ได้การยอมรับจากไททันตัวอื่นๆแล้ว ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาด King of the Monster ของไททันทั้งปวง และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือ Godzilla จี เอ็ม เค หรือว่าชื่อเต็มๆ Godzilla Mothra King Ghidorah Giant Monster All Out Attack เนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเหล่าวิญญาณที่ตายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา ก็ได้มารวมตัวกันกลายเป็นก็อดซิลล่าผี แล้วก็ได้ออกอาละวาดนะครับ แต่ว่าสามสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์ คิงกิดอร่า บารากอน แล้วก็มอธรา ก็ได้มาร่วมกันต่อสู้นะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดเจ้าก็อดซิลล่าผีก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์ทั้งสามตัวไปได้ ทำให้ในตอนจบพ่อของนางเอกนะครับ ต้องขับยานบินเข้าไปในป่าก็อดซิลล่า แล้วก็ไปเจาะคอของมันให้ทะลุนะครับ และพอมันจะปล่อย Atomic Breath ใส่นางเอกนะครับ มันก็ทะลุที่คอแทนนะครับ ทำให้เจ้าก็อดซิลล่านะครับ สิ้นฤทธิ์แล้วก็ตายไปในที่สุด แล้วก็จมลงไปใต้ทะเลนะครับ แต่ในตอนจบก็จะฉายให้เราเห็นว่าหัวใจของมันยังเต้นอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อเมื่อไหร่นะ ผมว่าน่าจะไม่มีต่อแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็เว้นมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดติดตามไม่ถึง ห้าร้อย Subscriber ด้วยนะครับ